เรียกได้ว่าวันนี้นะครับมีเรื่องราวในวงการหมอลำให้ได้พูดถึงกันอีกแล้วนะครับสำหรับประเด็นของพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้พ่อได้โพสต์ข้อความแบบรัวมากๆก่อนจะลบทิ้งไปนั่นเองนะครับโพสต์แรกครับทุกคนพ่อปอยฝ้ายได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มที่ใช้ชื่อว่าปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรนะครับได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าแม่นกเป็นหนี้ผมสุดแล้วนั่นเองครับทำเอาหลายคนเนี่ยตีความกันไปต่างๆนานาครับทุกคนว่าแม่นกที่หมายถึงนี้คือแม่นกน้อยอุไรพรวงหมอลำเสียงอีสานหรือเปล่าหรือแม่นกไหนนะครับและทิ้งท้ายด้วยบอกว่าสุดแล้วนะครับเป็นอะไรที่สุดๆแล้วหรือเปล่าพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้นั่นเองนะครับไม่หมดแค่นั้นครับทุกคนทางด้านพ่อปอยฝ้ายก็ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่องเลยนะครับบอกว่านี่ล้านสองล้านบุญคุณอีหยังนั่นเองครับนี่คือข้อความอีกหนึ่งข้อความครับทุกคนที่พ่อปอยฝ้ายได้โพสต์นะครับก่อนที่จะลบทิ้งไปนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่มีข่าวกระแสได้มีโอกาสลงข่าวไปนะครับปรากฏว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปกดแชร์ลงกลุ่มกันอย่างถล่มทลายเลยนะครับหากพูดถึงพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรครับทุกคนก็เคยเป็นสมาชิกในวงเสียงอีสานนะครับเป็นตลกชื่อดังในวงเสียงอีสานเลยก็ว่าได้ในยุคหนึ่งก็ต้องบอกว่าเคียงคู่กันสู้กันมาพร้อมกับแม่นกน้อยอุไรพรเลยก็ว่าได้ครับทุกคนก็โด่งดังนะครับทุกคนจากเวทีหมอลำคณะเสียงอีสานและปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าฤดูกาลก่อนๆนี้นะครับพ่อปอยฝ้ายเองก็เคยอยู่ในองค์กรเสียงอีสานเหมือนกับไปช่วยแม่นก1ฤดูกาลนะครับจนจบและตอนนี้พ่อปอยฝ้ายเองครับทุกคนก็ไม่ได้เดินทางไปกับวงหมอลำเสียงอีสานแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ตกใจแล้วก็ช็อกเหมือนกันครับหลังจากที่พ่อปอยฝ้ายได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้แม่นกเป็นหนี้ผมสุดแล้วเหมือนเป็นข้อความที่เหมือนแบบสุดทนแล้วครับทุกคนถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้นั่นเองครับต่อมาอีกหนึ่งโพสต์อย่างที่บอกว่าหนี้2ล้านบุญคุณอีหยังนั่นเองครับทุกคนอันเนี้ยเรายังพูดไม่ได้เนาะว่าสรุปแล้วเป็นแม่นกน้อยอุไรพรหรือเปล่าหรือว่านกไหนนั่นแหละหลายคนก็สงสัยแบบนั้นนะครับคือถ้าหากว่าเป็นแม่นกน้อยอุไรพรจริงๆเนี่ยก็คือตอนนี้แม่ก็ยังเดินสายนะครับไปกับวงหมอลำเสียงอีสานอยู่และปัจจุบันนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีนั่นแหละครับทุกคนว่าวงการหมอลำก็ไม่ง่ายเลยเหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะหากว่าเป็นหนี้กันจริงๆระหว่างแม่นกน้อยอุไรพรกับพ่อปอยฝ้ายเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยกันไหมหรือว่าหลังบ้านดีกว่าไหมหรือว่ามีการพูดคุยกันแล้วหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการเก็บหนี้หรือเปล่าอะไรยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนั่นแหละครับทุกคนเนาะเราก็ออกมาพูดได้นะครับในประเด็นเบื้องต้นเท่านั้นนั่นเองครับทุกคนแต่อาจจะเป็นนกอื่นก็ได้อันนี้อาจจะไม่ใช่แม่นกน้อยอุไรพรก็ได้นะครับเพราะว่าคนชื่อนกเนี่ยนะครับทุกคนในประเทศไทยก็เยอะเช่นเดียวกันถูกไหมครับทุกคนก็มาตามเรื่องนี้กันต่อครับต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าขอบตาดำแล้ววันนี้นะครับวิ่งข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสโพสต์ข้อความแล้วก็ลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันว่าวันนี้ขอบตาดำอีกแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีประเด็นของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณพราวพราวแสงทองใช่ไหมทุกคนที่มีการฟ้องร้องคดีที่เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับปรากฏว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ ชนะคดีไปแล้วก็รวมถึงศาลก็คือยกฟ้องนั่นเองครับทุกคนสำหรับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้ก็ครอบครองพื้นที่ที่เลิงนกทาจังหวัดยโสธรเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นชื่อของคุณบิ๊กทิติวุฒิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของแพรวพราวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ดินผืนนี้เป็นพื้นที่เก่าแก่ของคุณพ่อคุณแม่เขาอะนะครับเขาก็ฟ้องร้องคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อที่จะอยากได้นะครับที่ดินผืนนี้คืนเพราะว่าเขามีการโอนนะครับเหมือนเป็นการทำสัญญาซื้อขายกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองครับทุกคนวันนี้เรื่องราวนี้ยังไม่ซาเลยนะครับวันนี้พ่อปอยฝ้ายนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้อีกแล้วนั่นเองครับทุกคนเห็นบอกว่าในเวลาต่อมาเนี่ยคุณพ่อปอยฝ้ายเองครับทุกคนก็ได้มีการลบข้อความดังกล่าวนี้ทิ้งแล้วนะครับทีนี้ครับทุกคนก็มีหลายเพจนะครับได้นำเรื่องราวนี้ไปลงเหมือนกันนะครับก็ได้พาดหัวข้อเอาไว้บอกว่าชาวเน็ตเนี่ยถึงกับสะดุ้งเลยเมื่อได้เห็นไทม์ไลน์การโพสต์ของพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรนะครับอดีตตลกคณะหมอลำเสียงอีสานนั่นเองครับ2โพสต์เนี่ยนี่เป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะครับโพสต์แรกทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะครับพ่อได้เขียนข้อความเอาไว้อย่างที่บอกว่าแม่นกเนี่ยเป็นหนี้ผมนะครับสุดแล้วจริงๆเหมือนกับสุดทนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับงานนี้คอมเมนต์แตกนะครับบางคนเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นมุกตลกหรือว่าจะเป็นนะครับเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเรื่องจริงอะไรต่างๆที่พ่อปอยฝ้ายได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้แต่หลายคนก็คอมเมนต์นะว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าพ่อเนี่ยก็โพสต์เหมือนแบบจริงจังมากๆเลยนะครับแต่นะทุกคนหลายคนก็ยังไม่หายงงเพราะว่าพ่อปอยฝ้ายนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความ2ข้อความอย่างต่อเนื่องโดยข้อความที่บอกว่านี่ล้าน2ล้านบุญคุณอินหยังนั่นเองครับทุกคนเท่านั้นก็โอ้โหเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยเข้าไปกดแชร์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือคนแคปเร็วมากๆแล้วก็เพจข่าวเพจสื่อต่างๆก็นำไปลงแบบเร็วมากๆเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันครับทุกคนในวันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นคอนเทนต์เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นนกไหนที่ทางด้านพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรได้โพสต์เอาไว้ก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้พ่อปอยฝ้ายได้แล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นหนี้จริงๆเนาะคนเป็นหนี้ก็อยากจะได้จำนวนเงินนะครับที่ถูกหยิบยืมไปก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นเองครับทุกคนแต่การออกมาโพสต์แบบนี้ก็กลายเป็นว่าพ่อปอยฝ้ายเขาเป็นคนดังนะทุกคนก็เลยได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากโซเชียลนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคิดว่าพ่อปอยฝ้ายเนี่ยโพสต์จริงโพสต์ปลอมโพสต์เล่นหรือว่าคอนเทนต์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันอย่างมีขอบเขตนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเดี๋ยวท้ายคลิปจะนำไทม์ไลน์ของพ่อปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหน่าจะไม่ใช่เล่นๆนะครับ